ตีสี่แล้วจะมีคนตื่นไหมเนี่ย คือ อยากจะบอกว่ามันมาก <coughs> พีคในพีคเดี๋ยวขอเล่าเรื่องราวก่อนนะฮะหลังจากดูจบเพราะว่า เดี๋ยวถ้าเก็บไว้พรุ่งนี้เดี๋ยวกลัวลืมนะครับ นะฮะ เดี๋ยวกลัวลืม มันชิบหาย <laughs> คือต้องบอกก่อนว่า ยอมรับสารภาพก่อนว่า ไอ้ไอ้ครึ่งแรกอะนะฮะ จริงๆมันมาก ดีใจเออก่อนอื่น ดีใจแทนแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนะครับปีอ่าแมตช์นี้ต้องสามแต้มอย่างที่หนูบอก ถ้าไม่สามแต้ม โอกาสที่จะผ่านเข้ารอบมันยากมาก แต่ถ้าสามแต้มมันก็ยังเปิดโอกาสเพราะว่าบาเยิร์นมิวนิกเป็นที่หนึ่งแล้วก็กาลาตาสรายนะครับ เป็นที่สองนะครับแมนยูขึ้นมาเป็นที่สามนะฮะ โคเปนเฮเก้น ก็เป็นที่สี่ มันที่ป่ายจริง ต้องสารภาพตรงๆว่าครึ่งแรกหนูไม่ได้ดูหลับ เพิ่งมาตื่นดูครึ่งหลังโอ้โหแค่ครึ่งหลังนี่ก็เมามันครึ่งแรกหนูไม่รู้เลย ไม่ได้ดูเลย จริงๆนะฮะไม่ได้ดูคือไม่ได้ดู คือตื่นมามาครึ่งหลังบอกเลยเมามันมากนะฮะ แล้วที่สำคัญคือคือมันพีคในพีคอ่ะเข้าใจไหม โต้กันไปโต้กันมาโต้กันไปโต้กันมาคือเหมือนแบบเกมนี้มันอุดมไปด้วยความผิดพลาดของทั้งสองทีม จริงๆแล้วลูกนั้นนะการโชว์หลุดเดี่ยวมันต้องมันต้องใส่ตะกอแล้วลูกนั้นนะฮะแต่ก็ ก็เข้าใจแหละเด็กมันอาจจะตื่นนะครับก็ก็เหมือนกับว่า แตะบอลยาวไปนิดนึง นะฮะ และแล้วนะครับหนูบอกแล้วนะแฮร์รี่แม็กไกวร์ The King แฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับ คุณล้อเขาในวันที่เขาเอาฮาอย่ามาเสียน้ำตาในวันที่เขาเอาจริง เป็นไงวันนี้มงโอ้โหเล่นดีที่หมายแม็กไกวร์นะ แม็กไกวร์เล่นดีวันนี้เล่นดีนะครับ แล้วก็ ใครกันคือต้องบอกก่อนว่าพอครึ่งหลังมาเนี่ยอีเลียเทนฮักเปลี่ยนตัวลงมาเนี่ย มัน มันผ่อนคลายทุกอย่างมันมันกระเตื้องขึ้นเยอะเลย ใครรู้สึกมันหนูมั้งนะฮะใครทำโดนจุดโทษดูไม่ทันสกอตแม็กโทมิเน่เกือบแล้วเกือบเป็นฆาตกรแล้ว <laughs> คือมันบอลในระดับหัวไงแล้วสกอตแม็กโทมิเน่ขึ้นไปเตะมันโดนหรือไม่โดนไม่รู้แต่ว่ามัน มันมันเป็นความเสี่ยงในการเล่นฟุตบอลนะครับ แม็กโทมิเน่ทำเสียจุดโทษนะเกือบจะเป็นฆาตกรแล้ว แต่หนูเชื่อว่าแฟนแมนยูนะ เอาหายใจทั้งตูดอะมิบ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  คือมันทดเวลาบาดเจ็บมาเนี่ยเก้าสิบสี่แล้วมันทดสี่นาที กรรมการก็ยังให้โอกาสเตะมุมลูกนั้นนะครับโกเกอร์ขึ้นหมดแล้วโคเปนเฮเก้นนี่ผู้รักษาประตูก็ขึ้นมาพอขึ้นมาเสร็จปุ๊บ ก็ก็ นั่นแหละมันเป็นเป็นที่มาของคำว่าจุดโทษนะครับ กบน้ำยังเนี่ย ทำไมอ่ะอาบแล้ว ทำไมอ่ะ เสื้อเหรอ เอ้าอาบอาบน้ำแล้วใส่เสื้อตัวเดิมไม่ได้เหรอ ฮะ คุณเป็นต่อ นะฮะถ้าเป็นซาร่าหลุดแบบนั้น น่าจะ เราก็ยังไม่รู้อะถูกไหม มีถ้าเป็นซาร่าก็โอกาสที่มันจะ ก็ขอแสดงความยินดีกับแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ คือหนูว่าเกมเนี้ยนอกจากได้สามแต้มอันล้ำค่าแล้วเนี่ยมันกอบกู้กอบโกยสถานการณ์ต่างๆกลับมาเยอะแยะมากมาย ทั้งสปิริตในทีม ทั้งหัวใจที่ฮึกเหิมทั้งความมั่นใจของอังเดโอนาน่าที่เสียไปก็ฟื้นกลับคืนมาเพราะว่า เซฟจุดโทษทำให้ทีมได้สามแต้ม นะครับแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับเราเห็นว่าเขายิงประตูเสร็จปุ๊บเขาไปหากองเชียร์แล้วก็เหมือนกับว่ากองเชียร์ตอนเนี้ย ก็ไม่ได้โทษเขาละไม่รู้สึกว่าไม่ได้ไม่เฮ้ยแฮร์รี่แม็กไกวร์ไม่ได้เป็นจุดอ่อนของทีมแล้ว นะคือ มันเปลี่ยนแปลงไปเยอะสำหรับแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับก็ก็ดีใจกับแฟนแมนยูด้วยนี่แหละหนูว่าสถานการณ์สร้างวีรบุรุษ คือตอนนี้สถานการณ์เซนเตอร์ฮาล์ฟของแมนยูเนี่ยมันไม่มีใคร ก็นอกจากจอนนี่แว่น ลินเลิฟวารานแม็กไวร์ นะฮะมันก็มันก็ต้องสร้างวีรบุรุษอ่ะ คือถ้า ถ้าสมมุติว่า อีริกเทนฮากเอาคนอื่นมาเล่นเซนเตอร์มันก็จะดูแบบยิ่งทำร้ายน้ำใจแฮร์รี่แม็กไกวร์เข้าไปใหญ่ถูกไหม แต่เออเขาก็ยอมเปิดโอกาสให้แฮร์รี่แม็กไกวร์กลับมากลับมาเป็นเซนเตอร์แล้วมันก็กลับมาด้วยความมั่นใจกลับมาด้วยความแบบ กระหายในการเล่นแล้วก็คอนเทนต์หายแล้ว คอนเทนต์หาย <coughs> ใช่พี่นัสติรอดจากนาทีบาปดีใจด้วยดีใจแฟน แมนยูด้วยนะครับนะฮะขนลุกอะโอนาน่าเซฟมันขนลุกเลยแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยขนาดเราเป็นแฟนลิเวอร์พูลนะเรารู้สึกว่าเฮ้ย แม่งบรรยากาศภายในทีมมันจะอิ่มเอม <coughs> ทุกคนเข้ามากระชากโอนาน่าบอกไอ้เหี้ยมึงคือมึงคือ ก๊อตมึงคือพระเจ้าช่วยกูไว้สามแต้มโดย โดยเฉพาะสกอตแม็กโทมิเนนี่แทบจะจูบปากอังเดโอนาน่าเลย นะ <coughs> ก็ก็ ต้องยอมรับนะครับครึ่งแรกหนูไม่ได้ดูนะครับมาดูครึ่งหลังครึ่งหลังก็มันมาก มันโต้กันไปโต้กันมาโต้กันไปโต้กันมาอย่างอย่างที่บอกอะโคเปนเฮเก้นคือ หมัดมันไม่มีอะไรมันมันไม่ได้เป็นบอลหมัดหนักถามว่า ทำเกมดีไหมทำเกมดีลองลองนึกสภาพดิว่าถ้า สมมติแฮร์รี่เคน เป็นกองหน้าให้โคเปนเฮเก้นเนี่ยหนูจังหวะหลายจังหวะ มันต้องเป็นประตู คือการต่อบอลกันก็ต้องยอมรับว่าเขาก็กล้านะ กล้าที่จะมาต่อบอลโทษท่าโทษท่ากันในในโอลด์แทรฟฟอร์ดแล้วก็แบบเหมือนไม่ยำเกรงอ่ะ ไม่ยำเกรงศักดิ์ศรีของแมนยูนะครับก็ก็ เอ่อสามแต้มนะครับตอนนี้สามแต้มแมนยูก็ ขึ้นมาอยู่อันดับสาม ก็ที่เดิมนี่หว่า แต่ว่ามีโอกาสเข้ารอบสูงเพราะว่าเดี๋ยวแมตช์หน้าจะไปเยือนโคเปนเฮเก้น นะครับที่เดนมาร์ก หนูว่า ความกดดันมันจะตกไปอยู่ที่โคเปนเฮเก้นแล้วเพราะว่าเล่นโอลด์แทรฟฟอร์ดแมนยูได้สามแต้มแล้ว ถูกไหมวันนี้แมนยูกดดัน แต่พอผ่านความกดดันของวันนี้ไปได้เนี่ย หนูเชื่อว่า เกมหน้าเนี่ยโคเปนเฮเก้นกดดันแล้วเพราะว่าถ้าโคเปนเฮเก้นต้องต้อง บุก ต้องสามแต้มถ้าอยากจะมีโอกาสเข้ารอบนะครับ ต้องอัดแมนยูในบ้านให้ได้สามแต้ม นะครับก็จะไปกลับเขาก็จะมี สี่แต้มกี่แต้มวะ อืม แป๊บนะครับ แป๊บนะขออนุญาตดูแป๊บนึง อ่า ท่านแมตช์หน้าโคเปนเฮเก้นชนะ เพราะว่ามันมันเตะปุ๊บมันกลับไปเยือนเลย ชนะก็จะแซงแมนยูขึ้นไป ฮะ ทีเนี้ย ตอนเนี้ยความกดดันมันตกไปอยู่ที่โคเปนเฮเก้นแหละ แล้วหนูก็เชื่อว่า <coughs> ด้วยความที่มันต้องเปิดหน้าแรก ด้วยความที่มันจะต้องเอานี่บ้านกูนะ นั่นแหละหนูบอกเลยว่าคือหลุมพรางหายนะของโคเปนเฮเก้นเพราะว่า แมนยูถนัด ต้องบอกก่อนว่าแมนยูณปัจจุบันเนี่ยไอ้เรื่องการทำเกมต่อขึ้นไปโจจ้าโจจ้า passing จ่าย killer pass หรือจะเป็นอะไรเงี้ยมันมันหาหายากแล้วในปัจจุบันสำหรับแมนยูนะ ไม่ได้บูลลี่นะอันนี้อันนี้เราเห็นอยู่แล้วแฟนแมนยูก็เข้าใจแหละนะครับสิ่งที่หนูพูดคือหนูพูดเรื่องจริง มันไม่ได้มีเกมสวยงามในยุคเหมือนยุคหนึ่งเก้าเก้าเก้าที่แบบต่อบอลกันโจจ้าโจจ้าคือแบบทะลุช่องหลุดเดียวมาอะไรเงี้ยมันมันหาหายาก นะครับมันก็ต้องอาศัยจังหวะที่โอเคโคเปนเฮเก้นเขาบุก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 แล้วก็ทิ้งกองหน้าความไวอย่างรัสมุสฮอยลุน อย่างแรดฟอร์ดหรือว่า กานาโชไว้ นั่นแหละนั่นคือหายนะของโคเปนเฮเก้นถ้าถามหนูนะ นะครับแมตช์หน้าหนูก็ว่ามีโอกาสที่แมนยูจะคว้าสามแต้มอีก แล้วไม่ได้ยิงแค่ลูกเดียวด้วยหนูเชื่อหนูเชื่อแบบนั้นนะเพราะว่าจากการ เอาใจเขามาใส่ใจเรา ถ้าหนูเป็นโคเปนเฮเก้นอ่ะ หนูก็ต้องเปิดหน้าแรกอ่ะในบ้านกูอ่ะ แล้วแมตช์นั้นกูก็เกือบเสมอแล้วอ่ะกูได้จุดโทษท้ายเกมแต่กูยิงไม่เข้า เกมก็ไม่ใช่ว่าสู้ไม่ได้ ถ้าเป็นโค้ชนะถ้าเป็นโค้ชนักเตะเขาจะคุยกันว่าเอ้ยมึงสู้ได้นะ ไปเล่นโอลด์แทรฟฟอร์ดมึงก็ขย่มเขาอยู่ มึงก็สู้เขาได้ เพราะฉะนั้นในบ้านเราต้องเอานั่นแหละหนูบอกเลยนั่นคือ จุดเปลี่ยนหายนะของโคเปนเฮเก้นเพราะว่าแมนยูมีทีเด็ดตรงที่ความ ความรวดเร็วนะครับเล่นบอลฉาบฉวยแล้วแบบเล่นบอลก็ไม่กี่จังหวะ หนึ่งสองสามจบอย่างเงี้ยหนูว่าแมนยูทำได้ดีและแมตช์หน้านะหนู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 กล้าท้าได้เลยว่าแมนยูไม่ได้ยิงแค่ได้ประตูเดียว เผลอๆนะบุกไปอัดโคเปนเฮเก้นแบบต้องมีสองเม็ดอ่ะสองเม็ดสามเม็ดถ้าได้แล้วไหล เพราะอะไร เพราะว่าถ้าสมมติว่าแมนยูเปิดแผลได้ก่อน โคเปนเฮเก้นไม่มีอะไรจะเสียก็ต้องบุก ยิ่งบุกยิ่งโดน หนูเชื่อแบบนั้นนะ ทิ้งกองหน้าคมๆไว้ใช่ ใช่ใช่วันเนี้ยโคเปนเฮเก้นสู้ได้ดีแต่อย่างที่บอกว่าเขาไม่ได้เขาไม่ได้แต้มที่เขาต้องการเพราะว่าหนูเชื่อว่าหนึ่งแต้มเขาโอเค ในในโอลด์แทรฟฟอร์ดแต่ว่า ก็นั่นแหละด้วยสถานการณ์ของแมนยูอ่ะมันมันไม่ได้แล้ว ถอยหลังลงคลองแล้วมันมันถอยหลังไม่ได้มันก็ต้อง ต้องสามแต้มเท่านั้นวันนี้ถ้าแมนยูเสมอเหมือนแพ้ ถ้าเสมอเหมือนแพ้หนูบอกไปแล้วในในใน ในเมื่อตอนบ่าย ก็เดี๋ยวมาดูอ้าววันนี้นะครับอ่าไหนๆก็ไหนๆแล้วนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาพูดของคืนพรุ่งนี้แล้วกัน ก็ ตอนนี้สรุป กลุ่ม A นะครับบาเยิร์นมิวนิกมีเก้าแต้ม กาลาตาสรายมีสี่แมนยูมีสาม อะไรของมึงล่ะ กลุ่ม B โอ้โหนี่น่ากลัวนะ อาร์เซนอลมีหก ลังเล้งเลนมีห้า เซบีย่ามีสองสองนะครับส่วนมาดริดนี่น่าจะเข้ารอบแน่นอน นะครับ มาดริดกับนาโปลี อ่า โอ้กลุ่มนี้ก็ดี กลุ่มดีนี่โซเซดัดอินเตอร์ซาบวก แต่เบนฟิก้าน่าจะ เดี๋ยวรอรอดูพรุ่งนี้นะครับรอดูพรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง นะฮะพรุ่งนี้รอเชียร์นิวคาสเซิล <laughs> เวลาแต่อยู่พรีเมียร์ลีกหนูจะชอบเชียร์ทีมอังกฤษ ชอบ อยากให้อังกฤษเข้าไปเยอะๆอย่างเงี้ย เหมือนกับ ความฝันของหนูนะ รู้สึกว่าเฮ้ยวันหนึ่งถ้าเราได้ดูแดงเดือดในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอะ มัน <coughs> กานาโชก็แตะ ก็แต่ไปแอบขุดหลุมใช่ใช่ ใช่กานาโชกล้องเขาก็จับไปเห็นแหละ <coughs> แต่มันเป็นความมันเป็นความเลินเล่อเป็นความเผลอเลอของนักเตะโคเปนเฮเก้นเอง นี่แหละนี่เขาเรียกว่ารายละเอียดนะฮะลูกรอบคอบไม่มี ถ้าบอลระดับเนี้ยมันมัน เขาเรียกอะไรอะถ้าสมมุติว่า มันต้องมันต้องมันต้องรอบคอบมันต้องออกลูกละเอียดอะการนาโชเราเห็นตากล้องเขาก็จับมาว่าเออเฮ้ยแอบไปขุดหลุม <laughs> อย่าว่าเลยฟันไดก็เคยทำ <laughs> มันเป็นมันมันเป็นความรอบคอบของฝั่งตรงข้าม เขาแค่รู้สึกว่าเขาอยากจะไปคะยั้นคะยอว่าเฮ้ย กรรมการจะรออะไรอะจุดโทษอะ มันจุดโทษแน่นอนพยายามให้เหตุผลว่ามันจุดโทษนะนู่นนี่นั่นแต่ไม่ยอมหันหลังดูว่า <coughs> ถ้าเป็นจุดโทษจริงๆเนี่ยเขาจะต้องมีคนมาคุม นะก็เป็นลูกละเอียดนะครับ แต่ หนูว่ามีผลไหมมันก็มัน มันทำไปแล้วแล้วมันก็ผลออกไปแล้วอะแต่ถามว่าถ้าจริงๆแล้วอะ ไม่รู้ว่ามีผลหรือเปล่า คนเตะจุดโทษมันต้องดูป่ะ มันต้องดูป่ะว่าเฮ้ยกูจะวางตรงไหนเป็นหลุมขนาดเตะบอลเนี่ยหนูจะเตะฟรีคิกหนูยังดูเลยไปเล่นสนามสนามหญ้าเนี่ยเอ้ยตรงไหนเป็นหลุมตรงไหนเป็นบอลอะไรเงี้ย แมนเชสเตอร์ดาร์บี้ ก็ยาก ยาก ในในในความรู้สึกของหนูนะแมนยูยากเพราะว่าตอนนี้แมนซิ กลับมาแล้ว แล้วโรดี้ก็กลับมาแล้วนะฮะ ไม่ได้เขาเรียกอะไรไม่ไม่ได้ อะไรเนี่ย เออไม่ได้ติดโทษแบนแล้วนะครับสังเกตไหมพอพอโรดี้กลับมาเนี่ยแมนยูแมนซิตี้มันมันดูแบบดูเหมือนแบบติดเทอร์โบอ่ะ มันความเกมรุกมันหลากหลายแล้วมันเข้าทำได้แบบ เยอะมากมายนะอ่ะเดี๋ยวหนูนอนกันแล้วกันนะครับพรุ่งนี้เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาคุยกันนะครับ ก็รู้สึกว่า พอดูเกมจบแล้วมันตื่นเต้น ก็อยากจะพูดอยากจะบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูเดี๋ยวนอนไปเดี๋ยวลืม ว่าเออเฮ้ยเมื่อคืนมันความเมามันอะเข้าใจไหมความเมามันมันอยู่ตอนไหนหนูเชื่อว่าตอนนี้แฟนแมนยูก็ยังไม่หลับ เพราะว่ามัน <laughs> มันดราม่า มันดราม่าซ้อนดราม่านะฮะ บอกเลยว่าถ้าเป็นหนังก็ จบแบบหักแล้วหักอีกหักแล้วหักอีก ยินดีกับสามแต้มกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแล้วก็หวังว่า เอ่อจะเดินหน้าคว้าชัยที่บ้านของโคเปนเฮเก้นนะครับ เพราะว่าเอาจริงๆอ่ะก็ อยากให้ไปลึกๆนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแฟนแมนยูอย่างน้อยมันเป็นน้ำทิพย์ชโลมใจทำให้แฟนแมนยูหลายๆคน กับการเชียร์บอลหลายๆนั้นที่ผ่านมาน่าจะมีความชุ่มชื่นหัวใจนะฮะชุ่มฉ่ำ แอบยิ้มแบบนอนแล้วฝันดีก็ได้นะครับเพราะว่า วันนี้เป็นแมตช์ที่หนูเชื่อว่าเรียกศรัทธาของของแฟนบอลได้เยอะ ไม่ว่าจะเป็นแฮร์รี่แม็กไวร์อังเดรโอนาน่ารวมถึงอีริคเทนฮาก นะครับเพราะว่าในการเปลี่ยนตัวของเขาถ้ามันได้ผลนะครับ คือผลนะครับมันมาจากการกระทำเพราะฉะนั้น เอริกเทนฮากเปลี่ยนตัวแล้วทำให้ทีมได้สามแต้ม มันก็ไม่มีอะไรที่จะต้องไปว่าเขาไปด่าเขาถูกไหม นะฮะก็ขอแสดงความยินดีกับแฟนแมนยูทุกๆคนนะครับยินดีกับสามแต้มด้วย แล้วก็ขอให้หลับฝันดีพรุ่งนี้เราก็เจอกันนะจ๊ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะกด subscribe ด้วยใครเข้ามาดูแล้วยังไม่ได้กด sub ก็กดให้หน่อยกราบขอบคุณ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ บ๊ายบายครับ